สวัสดีครับ คนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป คงจะเคยได้ยินคำว่าซีอุยอย่างแน่นอน เพราะว่าสมัยก่อนตอนเป็นเด็กๆ เรามักจะถูกขู่สมัยอยู่อยู่อยู่เสมอว่า อย่าไปเที่ยวไกลนะ อย่าซนนะซีอุยจะกินตับนะ ที่สำคัญชื่อนี้ถูกนำมาสร้างเป็นละคร และก็ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ จนคนติดคำว่าซีอุยมนุษย์กินคน แต่ผมจะบอกว่าเราจะปิดตำนานซีอุยแล้ว เพราะวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเนี่ยจะมีการเผาศพซีอุย ซึ่งกรมราชทัณฑ์ได้จะทำการฌาปนกิจ เขาที่วัดบางแพรกใต้ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ก่อนอื่นเรามาเข้าใจกันก่อนนะครับว่าซีอุยเป็นใครมีตำนานอย่างไร ซึ่งคนที่อายุ สี่สิบ กว่าเนี่ยผมว่าจะต้องรู้จักแน่นอน ทีนี้เรามาพูดพูดพูดถึงนะ คือซีอุยอ่ะเมื่อก่อนอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชดองไว้ให้คนเข้าชม แต่สาเหตุที่นำร่างซีอุยมาฌาปนกิจเพราะว่ามีชาวบ้านอำเภอทับสแกประจวบคีรีขันธ์ร้องต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนว่า ผู้ต้องหาเสียชีวิตไปนานแล้วไม่ควรจะริดรอนสิทธิ์ คือควรจะเอานำเข้ามาฌาปนกิจไม่ควรที่จะเหมือนมีการประนามประนามประนามเขาอะและที่สำคัญ มีข้อพิสูจน์ว่าซีอุยไม่ได้ผิดจริง เขาโดนใส่ร้ายโดนกลั่นแกล้งจากผู้มีอำนาจในผู้มีอำนาจกฎหมายในขณะนั้น ที่ต้องการปิดคดีอย่างรวดเร็วทำให้ซีอุยถูกใส่ร้ายจนถูกกะจนถูกประหารชีวิตในที่สุด ทีนี้เรามาดูกันว่าซีอุยเป็นใคร เขาเป็นฆาตกรตัวจริงหรือถูกใส่ความให้เป็นแพะกันแน่ ซีอุยมีชื่อจริงว่าหลีอุยแซ่อึ้งซึ่งก่อนอื่นต้องยอมรับความจริงในอดีตว่าเมื่อ หกสิบ ปีก่อนนั้นการจับผู้ต้องหาไม่มีการตรวจ ดี เอ็น เอ เพราะเราไม่มีเทคโนโลยีเหมือนสมัยนี้ โดยเฉพาะซีอุยเป็นชาวจีนอพยพที่เขียนอ่านภาษาไทยแทบไม่ได้เลย ดังนั้นคงไม่ต้องบอกว่าเขาจะไม่ได้อ่านสำนวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างแน่นอน ซึ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่าในอดีต เคยมีชายคนหนึ่งตกเป็นจำเลยสังคมเพราะการเผยแพร่ข่าวลือที่ไม่มีพยานหลักฐานของสื่อสำนักพิมพ์และที่สำคัญเพื่อเป็นย่างก้าวในการตระหนักถึงสิทธิในการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ทั้งตัวเองและผู้อื่น โดยเฉพาะการนำศพคนตายมาประจานให้สาธารณชนดู ถ้าเรามาย้อนอดีตของชายคนนี้กันนะครับ ตามบันทึกคำให้การของตำรวจเขาระบุว่าซีอุยเกิดประมาณ สองสี่หกสี่ ที่เมืองสัวเถาประเทศจีนเมื่อโตเป็นวัยรุ่นได้ถูกเกณฑ์เป็นทหารเพื่อไปรบกับญี่ปุ่น โดยอยู่กับฝ่ายเหมาเจ๋อตุง ก่อนที่จะหนีทหารเข้ามาในประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คำให้การในวันที่ สามสิบ มกราคม สองห้าศูนย์หนึ่ง ยืนยันว่าซีอุยมาอยู่เมืองไทยที่ตำบลทับสแกประจวบคีรีขันธ์ทำงานรับจ้างทั่วไปอยู่เป็นหลักแหล่งแต่ข้อสันนิษฐานมัดตัวคือเส้นทางและแหล่งพักพิงของซีอุยนั้นได้เกิดคดีฆาตกรรม ถึงเจ็ดคดีคือประจวบสี่คดีกรุงเทพนครปฐมและระยองแห่งละ หนึ่งคดี ที่สำคัญคาดกันว่าซีอุยตกเป็นจำเลยเพราะว่า หนังสือพิมพ์ในยุคนั้นเผยแพร่ข่าวลือโดยขาดการกลั่นกรองและตำรวจรีบปิดคดีโดยเฉพาะญาติผู้ตาย ในพื้นที่ และนายจ้างของซีอุยเชื่อไหมครับเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าซีอุยเป็นคนทำ นี่คือ สิ่งที่น่าสนใจ ซีอุยเนี่ยถูกจับในคดีเด็กชายสมบุญ จังหวัดระยองซึ่งเป็นคดีที่เจ็ดและถูกเชื่อมโยงกับคดีที่เกิดขึ้นสองคดีคือ คดีฆาตกรรมสถานีรถไฟฟ้าสวนจิตรลดาและที่องค์พระปฐมเจดีย์เพราะมีพฤติกรรมคล้ายกันคือเหยื่อเป็นเด็กและคนถูกชำแหละ ถูกควักอกออกไป เรามาดูกัน การสอบสวนเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์หนึ่ง โดยมีล่ามภาษาจีนให้การสอบสวนและบันทึกปากคำทุกครั้งเพราะซีอุยฟังดีนะครับพูดภาษาไทยไม่ได้ ตรงนี้คือทำอะไรก็ต้องยอมรับ <coughs> ซึ่งกระบวนการสอบสวนเนี่ยชี้ให้เห็นว่า ตำรวจพยายามเชื่อมโยงซีอุยให้ยอมรับ คดีในระยองกับสองคดีก่อนหน้าจริงๆแล้วเนี่ยแต่เออแต่แล้วเนี่ยในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมหรือเจ็ดสิบสองชั่วโมง ซีอุยกลับเปลี่ยนคำให้การยอมรับสารภาพทั้งสามคดีซึ่งก็ยังเป็นปริศนาว่าทำไมเขาถึงให้ยอมรับการ ยอมรับความ ยอมรับสารภาพ ซึ่งมีคนบอกว่า ตำรวจบอกว่าติดคุกไม่นานพอพ้นคดีเนี่ยจะส่งกลับเมืองจีน เป็นสาหนึ่งเป็นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ซีอุยยอมรับสารภาพต่อมาซีอุยถูกประหารชีวิตเมื่อวันที่สิบหกกันยายนสองห้า ศูนย์หนึ่ง และคดีของเขาเนี่ยถูกกล่าวขานถึงเรื่องความโหดร้ายเรื่องความจิตวิปริตเรื่องเป็นฆาตกรโรค โรคโรคจิต และที่ตอกย้ำไปกว่านั้น ก็ยังมีละครมาสร้างเรื่องของเขาอีกโดยดาราที่รับบทซีอุยก็แสดงแสดงถ้าใครเคยดูนะครับเหมือนคนมีอาการทางจิตมากเหมือนจริงๆผมยังเคยดูเลย <coughs> ซึ่งคนแสดงเนี่ยผมจำชื่อเขาได้นะครับเขาชื่อ คุณออสเทิดโพลมโนไพบูลย์ซึ่งแสดงบทซีอุยเนี่ยมันมีแบบมีหาวมีอะไรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกว่าก่อนที่ซีอุยจะฆ่าคนเนี่ยจะมีอาการหาวก่อน ไม่ใช่ คือนักข่าวเนี่ยไปถ่ายรูปเขาตอนหาวพอดีแล้วก็ไปลงว่า ซีอุยเป็น เวลาอยากเวลาอยากอยากอยากกินตับอยากกินเครื่องในเนี่ยจะต้องมีการหาวซึ่งตัวเนี้ยทำให้ เหมือนเหมือนเหมือนกับมองเขาในในแง่ร้าย ที่สำคัญเนี่ยในปีสองห้าสองเจ็ดและในปีสองห้าสี่เจ็ดเนี่ย เรื่องซีอุยเนี่ยถูกนำไปเป็นละครสองห้าสี่เจ็ดเนี่ยถูกนำไปเป็นภาพยนตร์ ทำให้เราเนี่ยเกิดความมองซีอุยว่าเป็น เป็นฆาตกรโรคโรคจิต ซึ่งหลายต่อหลายครั้งแล้วเมื่อมีการรื้อฟื้นคดีเมื่อมีการย้อนรอย มาตรวจสอบอีกครั้งทำให้ เกิดความเชื่อว่า จริงๆแล้วซีอุยไม่ได้เป็นฆาตกรคือเราต้องยอมรับว่าในอดีตนั้น การสืบสการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย มันอยู่ในลักษณะที่เปิดเผยไม่ได้ถูกไหมครับ ขนาดเปิดเผยได้เนี่ย ก็ยังมีก็ยังมีที่ว่ามีมีการกลั่นแกล้งมีการ ค้าสำนวนมีอะไรต่างๆมากมาย ซึ่งในที่สุดเนี่ย <coughs> เหมือนกับการเหมือนกับว่า จะเป็นการปิดตำนานซีอุยโดยโดยแท้จริงแต่เรื่องราวของซีอุยเนี่ยก็ยังถูกกล่าวขาน ว่าเป็นมนุษย์มนุษย์กิน กินคน วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมเนี่ยนะครับก็จะมีการเผาศพเขาที่วัดบางแพรกใต้จังหวัดนนทบุรี เรา เขาจะไม่มีร่างให้ดูอีกต่อไปที่โรงพยาบาลศิริราชแต่ตำนานของเขา ก็อาจจะเป็นการกล่าวขานแต่ผมก็ขอให้เป็นกล่าวขานกล่าวขานในรุ่นแค่คนรุ่นหนึ่งเท่านั้นเองซึ่งคนรุ่นยี่สิบ สามสิบ อย่าได้กล่าวขานถึงเขาเพราะว่ามันเหมือนกับประจาน ประจานว่าเขาเป็นเขาเขาเขาทำผิดเขาคือฆาตกร ที่สำคัญหลายคนเชื่อว่าซีอุยตกเป็น จำเลยสังคม รวมทั้งถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์กินคนเพราะหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นเผยแพร่ข่าวลือโดยขาดการกลั่นกรองประกอบกับการที่ซีอุยไม่มีญาติพี่น้องและพูดไทยไม่ได้ จึงถูกเลือกเป็นแพะ เพื่อปิดคดี ย้อนไปเมื่อหกสิบกว่าปีก่อนชายชายจีนร่างเล็กสูงร้อยห้าสิบเซนเท่านั้นเองอายุเพียงสามสิบเอ็ดปี ต้องถูกประหารชีวิตเขาเสียโอกาสไหมครับเขาอพยพหนีความอดอยากจากสัวเถามาทำงานรับจ้างในประเทศไทยตั้งแต่อายุสิบเก้าเดินทางหลายท้องที่ ที่สำคัญนายจ้างบอกว่าซีอุยเป็นคนเรียบร้อยขยันทำงานและชอบให้ ซื้อขนมให้เด็กเด็กเด็กกิน <coughs> เขาเสียโอกาสไหมครับกับอายุ เพียงสามสิบเอ็ดปีที่ต้องสูญเสียไป คือด้วยความ เคารพแล้วก็สิทธิมนุษยชนแล้วก็ การให้เกียรติผู้เสียชีวิตผมจึงไม่สามารถนำภาพหรือนำอะไรมาลงได้ ซึ่งมันจะทำให้ มันเหมือนกันประจานเขาแต่เราจะมาพูดให้ฟังในในวันนี้ว่า วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม ซีอุยจะถูกเผาเผาร่าง ก็จะไม่มีตำนานเขาอีกต่อไป เราก็ขอให้ ตำนานเขาจบลงเพียงแค่คนรุ่นเรา และคนรุ่นที่อายุมากกว่าเราแต่รุ่นหลังๆเรา ขอให้ตำนานนี้จบไปพร้อมกับร่างของเขา เพราะแม้ว่าซีอุยจะสารภาพ แต่คำสารภาพของเขา ไม่ตรงกับหลักหลักฐานที่เกิดเหตุ และหลายๆคดีญาติผู้ตายในพื้นที่ก็ไม่เชื่อว่าเขาเป็นคนทำโดยเฉพาะสามคดีที่ทับสแกซึ่งชาวบ้านยืนยันความบริสุทธิ์ให้ซีอุยมาโดยตลอดยืนยันนะครับมาโดยตลอด และเด็กหญิงมังออนเหยื่อที่รอดชีวิตมาก็ยืนยันว่า ไม่ใช่ซีอุย แต่เป็นคนอื่น ที่เป็นญาติกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ และที่สำคัญ คำพิพากษาอุทธรณ์ก็ระบุว่าคดีที่ซีอุยถูกพิพากษายิงเป้าประหารชีวิตนั้นคือคดีฆาตกรรมเด็กชายสมบุญเพียงคดีเดียวเท่านั้น และไม่ได้ระบุว่าซีอุยกินตับและหัวใจของเด็กชายสมบุญ แต่อย่างใดเลย ต้องยอมรับว่าตลอดเวลาหกสิบปีที่ผ่านมาชื่อของซีอุย ติดอยู่ในภาพความทรงจำของหลายๆคนอาจจะเกือบทั้งประเทศก็ได้รวมทั้ง ตัวผมเอง ก็ติดอยู่ในความทรงจำตลอดตั้งแต่เด็กๆได้รับการ พูดถึงตลอดว่าระวังซีอุยจะกินตับ และก็เคยไปดู ซีอุยที่อยู่ในโรงพยาบาลศิริราช พอโตขึ้นหลายๆคำถาม ก็ถามตัวเองนะครับว่าเขาผิดจริงหรือ ดังนั้นวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม ก็ ขอให้ตำนานซีอุยจบเพียงแค่รุ่นแค่รุ่นเรา และ อย่าได้นำ ภาพอย่าได้นำชื่ออย่าได้นำเรื่องราวเขา มาสร้างเป็นภาพยนตร์หรือเป็นละครต่ออีกเลย เพราะกระบวนการยุติธรรมทำในยุคนั้น เราไม่รู้จริงๆว่า เขาถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่า ถ้าเขาถูกกลั่นแกล้งจริงเขาเป็นผู้ชายที่น่าสงสารมาก สรุป คือผมไม่ได้ฟันธงหน้าว่าซีอุย ผิดหรือถูก แต่เพียงแต่จะบอกว่า หลายๆครั้งจากทั้งพยานหลักฐานจากทั้งคำให้การของผู้เสียหายที่เราที่เราชีวิต มันไม่ตรงกับ มันไม่ตรงกับคำรับสารภาพของเขา ครับปิดตำนานซีอุยเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ